สวัสดีครับพบกับผมน้อยโบราณพิบาลนะครับ วันนี้ผมมีพระหนึ่งองค์นะ เป็นพระดีพระลึกลับนะที่ ผมไม่รู้จักที่นะมาให้เพื่อนๆได้ดู ได้ชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะชอบใจ อยากเช่าบูชาก็ ติดต่อ ข้อความผมมาได้นะไปไปดูกัน นี่นะครับเพื่อนๆเป็นองค์นี้นะฮะ ผมจะเทียบให้เทียบขนาดให้ดูได้แบบไหนอะเทียบกับเหรียญสิบดู นี่นะหรือแป๊บหนึ่ง ผมมีสมเด็จที่เป็นไซส์ ขนาดที่เป็นปกตินะขนาดที่ถ้าถ้านักสะสมพระเครื่องก็ ก็จะเข้าใจว่าขนาดสมเด็จที่ไซส์มาตรฐานก็จะประมาณนี้ นะเนี่ยเทียบให้ดู พระองค์นี้เขา หักตรงนี้นะเขาแตกนะเห็นไหม เห็นอยู่เนาะเพื่อนๆเห็นอยู่เนาะ เป็นพระเก่าพระพระลึกลับละกัน ไม่รู้ครูบาอาจารย์สร้าง คือท่านไหน แต่ว่าสวยงามนะพิมพ์ทรงสวยงามเอกลักษณ์เหมือนนั่งอยู่ในระฆัง เป็นเหมือนพระพิมพ์พระสมเด็จนั่นแหละ นะเป็นพิมพ์พระสมเด็จผม เดายุคก็น่าจะอยู่ในช่วงยุค สองพันห้าร้อย บวกลบนะโดยพิมพ์ โดยพิมพ์โดยความเก่า ลองดูนะ เป็นเนื้อ เหมือนเนื้อยา คล้ายๆยานัด นะละเอียดละเอียด ประมาณนั้นนะเพื่อนดูดูช่วงนี้ ดูแบบนี้ได้ไหม เนี่ย เหมือนมีความเป็น ว่านยา ด้านหลัง นี่คือด้านหลังเขานะ เนี่ย เห็นไหม ความหนาของพระก็ ประมาณนี้ อ่ะ ดูพิมพ์พิมพ์เนี่ย เหมือนพิมพ์ของ อกล่องอ่ะ เนี่ยดูช่างอยู่ในยุค สองพันห้าร้อย บวกลบ ศิลปะช่างที่แกะพิมพ์อ่ะ ไหมเป็นอกล่องนะ นั่งอยู่ในซุ้มระฆัง นะโอเคนะครับ เพื่อนๆท่านไหนชอบนะผมยินดีแบ่งปันนะองค์เนี้ย